ครับก็สวัสดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกม เอ่อมวยปล้ำนะครับ WWE ศึก raw สองพันสิบสอง นะครับ ครับนี่ก็จะเล่นแบบ เอ่อรีวิวให้ดูกันนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้าง อันนี้ก็เป็นพวก นับตกเวที สิบ วิ เปิดพินนี่คือเอ่อเปิด เปิด เปิดให้กดปั้มนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นหน้าต่างเลือกตัวละครนะครับ ผม ผมชอบติดใจตัวละครอยู่ตัวละครหนึ่งครับ เอ่อ ดูคนอื่นนะครับ ท่านี่แมนมากครับ เราดูคนนี้ครับ <laughs> นี่ครับ โอ้โห สุดยอด สองนิ้ว น่ารักไหมฮะ ครับ ครับ ก็ ตัวผมชอบครับ ชอบท่าทาง แต่ตัวที่ผมจะเล่นจริงๆนะครับ ก็คือ Undertaker ครับ ซึ่งผมก็จะมาสู้กับ กับ กับใครดีหนอ เอ่อ เวดบาเลตไม่เอาครับ บาติสต้า บิ๊กโชว์ไม่เอา ตัวใหญ่ไป เราชอบสู้กับคนกากาครับ เรามาสู้กับใครดี สู้กับนี่ใคร เคน น่าสนใจ เอาเคนดีไหม อืม เอาเคนดีกว่า ครับ อันนี้ก็เป็น manager ครับ แต่เราไม่เอา เอา yes กด yes นะครับ เพื่อจะเล่น นี่ก็จะเป็นฉากเปิดตัวอะไรต่างๆนานานะครับ แต่ผมขออนุญาตกด skip แล้วกันนะครับ นี่ก็เป็นฉากเปิดตัวครับ แต่ผมปิดเสียงเอาไว้ อ่าครับ เริ่มเกมครับ เจอกับเคนครับ เดินหนีก่อนชกหน้าไป ผลักอกครับ โอ้โห เอ่อ ขออนุญาตเปิดค่าพลังงานดูก่อนนะครับ ไม่สะดวกจริงๆ ขอโทษด้วย ชกหน้าแล้วครับ ชกหน้า โดนถีบ ตบหน้า โดนชกหน้า โดนถีบครับ โอ้โห จุกเลยครับ คราวนี้ เจอทิ้งขาครับ ชกหน้าไปแล้วครับ Undertaker ชกหน้ามึนใช่ไหมไอ้เคน เจอแล้วครับ กอดรัดกระดูกครับ โอ้โห เด้งครับ ดูค่าพลังงานครับ แถบสีแดงๆ อันนี้จะเป็นของผมนะครับ ค่าพลังงานของผมครับ เอาครับ เจอจิกตาครับไปละ ตบหน้า จะชก โอ้ครับ มึนมึน เจอแล้วครับ เอาหน้าทุบเลย นี่ ยกขึ้นมาทิ้งลงไป ท่านี้อันตรายนะครับ อืม อย่าไปลองเล่นกัน ชกหน้า เจอตบหน้าครับ ชกหน้า ชกหน้า เอาใครวิ่งมาครับ ใครอ่ะ เอาใครอ่ะ เอามันจะทำร้ายเราเปล่า เฮ้ย ไอซีมอลมาไงวะ เอา เอาละ ไม่สนแล้วครับ วิ่งปั๊มใส่เคนแล้วครับ อืม ตอนนี้ เอามาช่วยผมเอง เจอถีบตกไปแล้วครับ ไม่เอา อย่ามายุ่ง ศึกของฉันแกอย่ามายุ่งครับ ต่อยหน้าเคน เอายังขึ้นมาอีก เอาอะไรยังไง ไอ้นี่เนี่ย เจอไปโคตรละ เอาเจอถีบเฉยเลยครับ เอาเล่นงานเคนต่อครับ มันคือใครครับ เวดบาเลตหรือเปล่า ไม่น่าใช่ครับ มันคือ เอาใช่จริงด้วยครับ เวดบาเลตครับ ไม่เป็นไรครับ มันลงไปละ มาชกเคนต่อครับ ชกไม่โดนว่าวอีกอ๋อเจอชกอก วิธีกดกันนะครับ กดตัว C ครับ แล้วเขาจะไม่สามารถทำอะไรเราได้ นอกจากจะใช้ท่านะครับ เอาใครวิ่งมาครับ เอ็ด เอ็ด เอ็ดมาอีกแล้วครับ เอาเคลุกขึ้นมาทำไงโชกหน้า เอ็ดมา เอ็ดมาช่วยใครวะ เอาเจอโชกผิดจับ อันนี้เลยครับ เอาเอ็ด เอ็ด เอ็ดทำอะไรวะ เอาแล้วไปทำอะไรตรงนู้นวะ เอาเอาเอา เอาแพ้แล้วมันอะ ครับทำไงดีครับ เอาโดนศอก เอาเอ็ดไม่กะ เอาดิ้นเดวเดวครับ เจอทีตายคู่ครับ โอ้โห เอ็ด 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 เอ็ดทิ้งศอกเคนครับ เจอหน้ากับสองคนนี้ครับ เอ็ดตบเคนใหญ่นะครับ ไม่รู้ไปแค้นอะไรกันมา จับ chokeslam ลงไปครับ อือหือ เอาอึ้ง เคนอึ้งครับ จุกซี่ซัด มาครับ เด้งเชือกมาโชกหน้าทีบครับ เอานิ่งนิ่ง เอาโดนผลักออกมาครับ โชกหน้า ว่าวโชกโดนแล้วครับ ตอนนี้ เด้งเชือกมา จับใส่ chokeslam อีกครั้งครับ ทิ้งไปแล้ว อืม เหนื่อยครับ เหนื่อยเหนื่อย ไม่ไหวครับ คนแก่อันเดอร์เทเกอร์นี่อายุมากแล้วครับ เอ่อ ห้าสิบกว่าแล้วมั้งครับ เจอจับ chokeslam ครั้งที่สาม ทิ้งลงไปครับ อืม หอบแหกๆแล้วครับ คนแก่ก็เงี้ยแหละหลานเอ้ย โอ้ ปิดบัญชี นะครับ รอแล้วครับ ปิดบัญชีได้หรือเปล่า กอดมาจับเวียงใส่ turnbuckle ทำไงดีครับ จับมาจับ โอ้ โดนกระดกหลังครับ ไปแล้วครับ กอดมาอีก เอาโดนสลัดหลุดชกหน้า เอาโดนฝ่าขวางโช clothesline แล้วครับ เจอถีบขาครับ อืม เออ ผมก็ไม่ค่อยรู้ท่ามวยปล้ำอะไรมากมายครับ ก็แต่ว่าชอบเหมือนกันนะครับ อ่า เอาไงดีครับ เอากอดผิดทำอะไรกูวะ เด้งเชือกไปแล้วครับ เด้งเชือก กระโดดบ้อม เอาไม่ได้ครับ เจอโชกหล่นใช่ไหม หล่นใช่ไหม กดเลยครับ เพลงวันนี้ เออผมไม่รู้จะเอาเพลงอะไรใส่จริงๆครับ ขอประทานโทษที่เพลงไม่เข้าหูหรืออะไรก็ตามแต่ครับ กับ Undertaker ก็ชนะไปนะครับ เคนก็เออแล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นฉากกูชนะ กูขอถ้วย ขอพระเจ้าทรงเจริญเปี้ยง เอา เอาไม่มีไฟเหมือนเคนครับ โถ Undertaker ไม่ลงทุนเลย ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ลองไปหาโหลดกันได้ครับ WWE Raw สองพันสิบสอง นะครับ ครับ ก็ขอจบการรีวิวเท่านี้ครับ คร่าวๆครับ เอาเพลงไม่จบก็ไม่กดวะ